Ford Ranger ขอเสนอการแสดงสมรรถนะรถสุดเร้าใจ โดยนักแข่งรถระดับประเทศ ที่จัดมาเพื่อชาวภูเก็ตโดยเฉพาะห้ามพลาด พบกันที่สะพานหินจังหวัดภูเก็ต แปดถึงเก้า กันยายนนี้ Ford Ranger เกิดมาแกร่ง
แมมบ๊อบ let's go
แมมบ๊อบ let's go
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเรามาเขาเรียกว่า
ฮันนีมูนแมมจำได้เหรอ
จำได้สิปะเอ้าตายแล้ว ถ้าเราจะลงไปชายหาดเราต้องนั่งรถรางลงมา
เหรอ
ฉันแต่งกับแกปะเนี่ย พวกเรามาฮันนีมูนค่ะตาย
ครับ ครั้งที่ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่สองค่ะ
โอเคครับผม
ยี่สิบปีที่แล้วอ่ะใช่
วันนี้เราจัดห้องพิเศษให้เลยครับ เป็นห้อง Absolute Suite ห้าร้อยสามสิบ ตารางเมตรครับ ไม่ทราบว่าจะเล็กไปหน่อย
โอ้โห
อันนี้จะเป็น living room ของเรานะครับ
ตาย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  ตาย
แมมเออเราขายบ้านมาอยู่ที่นี่ไหม
โอ้ถึงจะขายบ้านเลยเหรอป๋า
ขายบ้านเลย
เรามาพักเป็นชั่วครั้งชั่วคราวดีกว่าเพราะเราต้องทำงานเออ
อ๋อโอเคโอเค
เออมีสองห้องนอนเหรอคะ
ใช่ครับผม
โอ
มีสอง้ชั้นด้วยกัน ได้ทั้งวิวพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก จะรับอาหารเช้ากี่โมงดีครับ
หมายถึงว่าอาหารเช้ายกมาบนนี้ได้เลยเหรอคะ
เราจะมีเชฟมา cook ให้กับคุณแหม่มและคุณบ๊อบเลยนะครับที่นี่
เป็นเชฟคุก
ใช่
โอ้โหขอบคุณล่วงหน้าเลยขอบคุณล่วงหน้าเลย
โอ้โห เฮ้ยชีวิตดูแบบ
Private breakfast เลยครับผม
พูนี้ใหญ่สุดที่เราเคยเห็นมา
เหมือนสระกลางของโรงแรมเลยอะไซส์แบบขนาดนั้นอะ
อันนี้ส่วนตัวด้วยนะใหญ่มากเลยห้องแบบนี้เขาคิดสตังค์เท่าไหร่
ใช่ ใช่
ราคาช่วงนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท
ว้าวนอนเพลง
สองห้องนอนสี่ท่าน
ไม่จริงไม่จริงหมายถึงสำหรับทุกคน
จริงๆครับจริงๆใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นราคาแบบเอามาพูดให้เราชื่นใจ
ไม่ใช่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 ครับ
โอ้โห bobby พักได้สี่ท่านนะคะ
ครับ High season ก็หกหมื่น
ใช่
โอ้โห
น่ารักเลย
ครับผม
คุณผู้ชมรออะไร จะรออะไร
I told you we can come for one month สบายแต่อาทิตย์หนึ่งก่อนก็ได้
อ่ะได้แล้วแต่ป๋าเลยป๋า
โอเคครับ
โอเค
เป็นหัวหน้าครอบครัวพาไปไหนฉันไปด้วย
โอเค What's this, ma'am?
bobby you มีห้องสปาของ you ในใน floor ของ you ใน room ของ you นะแค่ you บอก butler ว่า you ต้องการสปากี่โมงเขาจัดให้ you เสร็จเลยแล้วมี steam ในนี้ steam ครบไหม
ครบเลยมากับเพื่อนอีกคู่หนึ่งก็ได้ห่างกันสี่คน
ใช่
เหลือเท่าไหร่เอง
ชมรายการแหม่มบ๊อบแล้วเดี๋ยวเราลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์
เย้ คุณไม่มาเรามา
ร่วมพิสูจน์ความแกร่งของ Ford Ranger ในสนามออฟโรดสุดท้าทายด้วยตัวคุณเองที่จัดมาเพื่อชาวภูเก็ตโดยเฉพาะห้ามพลาด พบกันที่สะพานหินจังหวัดภูเก็ต แปดถึงเก้า กันยายนนี้ Ford Ranger เกิดมาแกร่ง
ลองมาเที่ยวปอดของภูเก็ตดู
เป็นหัวใจหลักของคนภูเก็ต
นักท่องเที่ยวทั่วไปมาได้เลยใช่ไหมพี่ประสิทธิ์จ๋า
มาได้เลยครับเน้นรองเท้าให้เป็นรองเท้าผ้าใบ
เพราะว่ามันจะมันจะลื่น
ครับ
เนาะในนี้มันจะชื้นชื้น
ครับ
อันนี้ถือว่าน้ำเยอะหรือน้ำน้อย
น้ำน้อยลงครับ
ถ้าน้ำเยอะล่ะคะพี่ประสิทธิ์ขึ้นมาถึงไหน
น้ำเยอะประมาณนี้นะครับ
ก้อนหินใหญ่อันนั้นเลยขึ้นมาเลยเนาะท่วมมาหมดเลย
หินใหญ่ ท่วมมาเลย
น้ำเย็นไหม ไม่หนาวเหรอ หนาว แต่ว่ายน้ำเป็นใช่ไหม เออดูแลกันนะ
มีปูอย่างนี้นะครับแล้วก็บ่งบอกความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่า
นอกจากที่นี่จะมีน้ำตกแล้วนะ ยังมีศูนย์อนุรักษ์ชะนีให้เราได้มาเรียนรู้ว่าที่นี่เป็นโมเดลต้นแบบของการคืนสัตว์ป่ากลับคืนสู่ธรรมชาติที่โด่งดังไปทั่วโลกค่ะ ผู้บริหารหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงแถมหน้าตาดีเวอร์จะพาเราไปทัวร์ส่วนอื่นๆของโรงแรมเคปพันวา
ทีนี้เรามาถึงไฮไลท์ของเราบ้านหลังนี้
ครับ
มันดูแบบคลาสสิกมากเลย
บ้านพันวาบ้านหลังนี้กี่ปีแล้ว
เริ่มมีโรงแรมก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีฮะแต่
อือฮึ
จริงๆแล้ววัสดุฮะเกือบร้อยปีฮะ
อ๋อและตอนนี้เป็นร้านอาหารนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นร้านอาหารซึ่งซึ่งสามารถเข้ามาใช้บริการได้
ตอนนี้เป็นร้านอาหารไทย
ติดชายหาดเลย
ใช
บอกโร่แมนติกมากเลย
สวยงามมากๆเลยค่ะอาหารเขาก็ลือเรื่องมาก
ที่นี่ไม่ใช่ล่ำลือในเรื่องของความสวยงามความคลาสสิกความ luxury เท่านั้นนะอาหารก็ไม่เป็นรองใครถ้ามาที่นี่อาหารมีให้เลือกสองแบบ
ครับผมมีภาคใต้กับภาคกลางครับ
ภาคใต้มาเป็นเซตอย่างนี้เลย
ครับผม
นะคะกุ้งเสียบต้องมี
ครับ ปลาหวาน
แกงส้ม
แกงส้ม
ต้องมี
ยอดมะพร้าว ต้มยำผักกระพงแห้ง
อ๋อเป็นเป็นต้มแห้ง
ครับต้มยำ
ต้มยำ
อันนั้นภาคกลาง
ภาคกลางภาคกลางมีอะไรบ้างพี่
ครับ
bobby ลองนำเหนอลองนำเหนอ
อ่าลองดูนะ ทอดมันกุ้ง
ครับ
ยำ
กุ้ง
กุ้ง
กุ้งน้ำข้น ยำผักบุ้ง
ยำผักบุ้งกรอบ
อือหื อ
ไก่ห่อใบเตย
ใบเตย
อือหือ
แกงเผ็ดเป็ดย่าง
สมกับเป็นการมาฮันนีมูนรอบสองของ mambob ซะจริงๆ
คะ
วันชื่นคืนสุข
โอ้โห ป๋าคิดคำนี้ได้ไงขนลุก
แปลว่า
ป๋าไปฮันนีมูนต่ออีกหนึ่งคืน